ฝนแห้งๆครับ บักแกน้อยจักสิไปนอนซะแล้ว ฟ้าใหม่ฝนใหม่เป็นห่วงเพิ่นครับ บ่กล้าออกไปโอ้ยฟ้าเหลือบรักษาตัวเด้อลูกเด้อ ครับสวัสดีครับเช้ามื้อนี้พามาชมบรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ ไปชมกันเบิ่ง ตกเที่ยงตกงามอีดีครับเมื่อคืนนี้ แห้งอีดีนั่นประมาณชั่วโมงกว่า ที่เหลือก็มาฮับมาหาย จนฮอดช่วงเช้านี้ล่ะครับยังย่อยอยู่ บรรยากาศดีมากๆเลยครับมื้อนี้ ป่วยตก รู้สึกว่าสดชื่นโลดเนาะ ต้นไม้ต้นไหล เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหนองบึงครับ เพิ่นอยู่จั่งใด ไสน้อ อืม ฝนตกมา หังเพิ่นก็ยุบ ใหญ่ก็บ่เห็นครับ ครับว่าแต่ตกมาก็สดชื่นแจ่มใสครับ บ่ว่าสิเป็นพืชหรือสัตว์ แนวใดๆก็ดีเบิด ต่อไปหากินหายากก็สิง่ายเนาะครับ จักหน่อยก็ว่าเห็ด หน่อไม้ ดอกกระเจียว พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่ปลูกไว้ ถือฝนก็เขียวขึ้นแล้วบาดนี้ รอเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็ดไก่ก็สอใสขึ้นครับ ครับพี่น้องทั้งป่าหวายทั้งบ้านป่าม่งครับอำเภอเดช ว่ายังบ่ทันมีฝนครับเมื่อคืนนี้ตกพอเม็ดดินลายว่าซั่น เอามื้อนี้ล่ะครับส่งคืออยู่ ไผบ่ทันตกก็ให้ตกทั่วกันเด้อครับเด้อ เว้ามากก็ที่โตนสมัยพ่อสมัยแม่ฝนตกใหม่จังซี่โอ้ยบ้านลูกข่อยตกบ่น้อเพราะว่าแต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยรายงานกันเด้อหมู่เฮา จากทุ่งนาแห้งแปลนเป่าก็สิเขียวขจีแล้วน้อพี่น้องบ้านนี้ จะเป็นดีหลาย บ้านพี่น้องตกอยู่บ่ครับ ให้ข่าวในเด้อครับบ้านใดตกดีใจนำ เบิ่งติล่ะเต็มให้เต็มคัน น้ำหวยน้ำน้องน้ำคู่ บ่เจาะไอ้แจะ มีเบิด ตาอ่อนซ่อน อ้าวเกษตรกรพอให้พอหน้าเฮา คือสิพอได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ดอก แนวซุ่มๆเย็นๆเป็นสิริมงคล ก็ให้ทั่วให้ถึงกันเด้อขอบคุณหลายๆครับผม